สวัสดีครับ พบกับป๋ายุทธ Channel ครับวันนี้ เป็นมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งครับ โอ้ชอบมากวันนี้ครับ เป็นน้ำพริกนี่ครับ น้ำพริกกะปิ โอ้โหตำกับมือครับ แล้วก็อันนี้ครับปลาทูแมวกับไข่เจียว ใส่พริกหยวกครับแม่สุดยอดจริงๆนี่อันนึงครับมะม่วงนะครับมะม่วงมะม่วงผ่าซีกครับ เพื่อกินกับน้ำพริกกะปินะครับมะม่วงที่หล่นหล่นแล้วนะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะไม่ทราบนี่ครับยอดมะกรูดอ่อนครับโอ้โหจิ้มน้ำพริกกะปิกับปลาร้าอร่อยมากโอ้ไม่หมดเลยครับขนุนหำขนุนครับขนุนเล็กสะระแหน่ครับ และกะหล่ำปีครับมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตพริกไทยใส่ครับไข่เจียวก่อนนี่ครับผมเองก็เป็นคนที่ชอบ กินซอสนะครับ ซอส ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเค็มไม่เค็มแต่ว่า ใส่ซอสไว้ก่อน มันหอมครับนี่ครับปึ๊บสองหยดครับปึ๊บปึ๊บตั้งไว้ตรงนี้เลยครับ เป็นเครื่องครัวนะครับ มาครับคนนี้จริงๆผมว่าจะกินมือนะแต่ว่าพอดีพริกในอ่าพริกปีบเยอะครับโอ้โหใส่มะเขือพวงนะครับนี่ครับโอ้สุดยอดมากครับโอ้ข้าวพอป่ะไม่รู้อันนี้ครับนี่นี่ครับลองกับนี่ก่อนครับมับลงไปเลยครับนี่ครับนี่โอ้กับน้ำพริกกะปิกับมะม่วงอืมโอ้ชามากนะครับยอดมะกรูดนะครับ ลองดูครับที่บ้านนะถ้ามีนะครับน้ำพริกกะปิราดลงไปครับแล้วก็อืมนี่นี่ครับอย่างนี้นะครับ อืม อืม อร่อยมาก ปลาทูครับ อืม เป็น ปลาทูแมวครับ ตัวเล็ก แต่ก็โอเคครับอร่อยผมชอบ มะม่วงโปะครับ อืม นี่อย่างนี้ อืม เสเนี่ยปลูกเองมันยาวครับตัด ปลาทู โอ้ข้าวพอปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ยังไม่กินไข่เลย ปาบ นะครับแล้วก็ นี่ครับ บางคนอาจชอบเม็ดนะครับก็ใส่ไปด้วย ไม่มีกติกาครับ อืม สุดยอด อืม อืม อร่อยมาก ลูกขนุนอ่อนครับ นี่ มีน้ำจิ้มนะครับ จิ้มเนี้ยออกรสฝาด ครับอ่า เยี่ยม เอาลองไข่ ไข่ทอดกับ ใส่ผมใส่พริกหยวกครับ อืมพริก แล้วก็ โปะด้วย ไอ้มะม่วงครับ นี่โหนี่ อืม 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 สุดยอดมากอืม อืม เอาละครับอืม โอ้ ต้องดูแบบนี้ครับ น้ำยังอ่อนอยู่ กลับมาที่มะม่วงครับมะม่วง วางปั๊บ ปลาทู ปั๊บนะครับ น้ำพริก ปั๊บ นี่ นะครับ อืม อืม อร่อยมาก อืม ลองกินมือ ไข่ ระวังก้าง เด็ดขาดมาก ต้องคลุกกับ กะปิต้องคลุก อืม อร่อยมาก มันเข้ากันดีครับ มะม่วง โปะ อืมสุดยอดมาก คือผมทำให้ไข่เนี่ยมันมีรสในตัวปรุงไข่ด้วย อืม กรอบเกียว ตอนปี แก้เค็มครับ อืมยอมรับเลย เออ ไข่นะ อืม นี่ครับ อืม อืม กลับมามะม่วงครับ นี่ สีเหลืองครับ โปะครับ ก็ น้ำพริกกะปิราด ปึ๊บ ช้อนแล้วกันคำนี้ อืม ไข่ปลาทูแล้วก็ อ่า ม่วง อืม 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 ขออภัย อืม ขาดมาก อืม อืม ปลาทูนี่เป็นสัตว์ที่คู่โลกมาแล้วครับ สร้างความอร่อยครับ สุดยอดจริงๆครับ กลับมาที่มะม่วงครับนี่ผมใส่มะนาวไปนะ บีบมะนาวแล้วก็นี่มะนาวครับ เพื่อไม่ให้มันดำนะครับ อ่า เนี่ยจริงๆจะน่าจะดำ ปั๊บ โปะ พริกกะปิบึ๊บ โอ้ย ช้อนดีกว่าครับนี้ โอ้โหครับครับพิเศษ อืม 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 ใครไม่เคยลองลองครับ ตำกะปิกับมะม่วง ผมว่าโอเค อืมเด็ดขาด คลุกข้าวกับปลาทูครับ เติมมาหน่อย นี่ เป็น อ่า มะเขือพวงครับ โอ้ อือ อร่อย อืม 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 ว่าครับ อืม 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 โอ้ โอ้ อืม อืมสุดยอดมากครับ เป็น มื้อที่อะไรครับ โอ้ แล้วก็แบบ ในการกินการกินนี่เต็มรูปแบบเนี่ยไม่ได้กินนานแล้ว มีปลาทูมีไข่มี นะครับ สุดยอดมากครับ แล้วก็กินมือด้วย ก็ <coughs> ลองดูครับ <coughs> ใบมะกรูดนี่ก็ หอมดีครับ อ่อนจะไม่ขมไม่อะไรครับ จะเป็นหอมๆนะ ก็ลองดูครับ ก็ วันนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับ วันนี้เริ่มแมงเริ่มมาแล้วครับ เพราะว่าเขาเกี่ยวกับพวกกันเยอะแล้ว นะครับ